ปล่อยพระเก่าครับ เก่าเก็บพระบ้านครับ องค์นี้ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ปี 19ครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านหลังครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ องค์นี้ปล่อย600ครับ องค์นี้ก็คือ หลวงปู่ดูพรหมปัญโย อายุ 84 ปีครับ ปีประมาณ20 กว่าๆครับ แต่จำตัวเลขได้ไม่แน่นอนครับ องค์นี้ปล่อย800ครับ หลวงปู่ดูพรหมปัญโย วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับ คงชัดนะครับ องค์นี้ก็คือเจ้าคุณนอครับ วัดเทพศิรินทราวาส ประมาณปี 14นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธเจ้า กับ พญามุจลินพญานาคเจ็ดเศียรปกครับ ปกครับ ปกเศียรครับพญานาคเจ็ดเศียรพญามุจลินนะครับ องค์นี้ปล่อย800ครับ ด้านหลังเป็นรูปเจ้าคุณนอครับ ปี 14ครับ องค์นี้ก็คือ เหรียญแปะลงสี โงกิมโคยจังหวัดปทุมธานีนะครับ ปี 63ครับ แปะลงสีคนนี้ก็คืออดีตก็คือสินแสเคยดูฮวงจุ้ยให้กับเจ้าโสซีพี ในธนิน เจรวนนท์ครับ ปี 63ครับเหรียญแปะลงสีนะครับโงกิมโคย ศาลเจ้าเมืองปทุมธานีครับ อันนี้ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับแปะลงสีครับองค์นี้ปล่อย800ครับ ทั้งหมดนี้สนใจติดต่อ 0861660611 นะครับ เป็นเบอร์โทรด้วย ID ไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ